สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะคะ วันนี้ค่อยดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้เจอพาราเข้าไป โอ้โห กี้มานั่ง เมื่อคืนนี้ใช่ไหม กี้ไปนั่งดูคลิปที่ลงไว้เมื่อวาน กะว่าจะพาไปปิดท้ายที่ป้อมสวนองุ่นนะคะ ภารกิจที่ 8 ของเราให้มันจบสิ้นไป กี้ดูแล้วกี้โคตรขำเลยอะพูดไปได้ยังไงนะคะ ว่าไอ้คลองที่มันอยู่ด้านหลังพระบรมมหาราชวังของเราทางด้านทิศตะวันตกอะ ทางด้านหลังพระที่นั่งบรรยงเห็นปะที่มันจะมีคลองอยู่อะปัจจุบันเขาเรียกว่าคลองท่อใช่ไหมสมัยก่อนมันคือคลองชะไกใหญ่ <laughs> นั่งดูตัวเองพูดบอกว่า ตรงนี้มันอยู่น้ำมันอะไรนะ ประตูน้ำมันไหลเข้ามาจากประตูชลชาติทวารสาครกับประตูอุดมคงคา มาจากด้านหลังจากคลองสระบัว พูดไปได้ <laughs> ว่าอย่างนี้ โอ้ยตายตายตาย ไม่โอเคเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะ เนี่ยแหละ คือกี้มีความรู้สึกว่า <laughs> เวลามาทำคลิปที่แบบเป็นลักษณะเรียลิตี้อย่างเงี้ยนะ แล้วเวลากี้ไปนั่งดูในสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยนะ คือมันก็จะแอบขำอะประมาณนี้นะคะ รู้สึกว่า เนี่ยแหละ คือจริงๆแล้วไม่ได้มีเจตนาจะบอกข้อมูลผิดนะคะ แล้วก็อย่าไปโทษว่าเอ้ย กินยามาแล้วมันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วอะถ้าเรานิ่งๆนะคะ แล้วพูดให้ช้าลงกว่านั้นอีกหน่อยนะคะ มันก็จะไม่ผิดหรอก เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นคลองชะไกใหญ่นะคะ มันก็ต้องรู้อยู่แล้ว คลองสระบัวมันคนละที่กันเลยนะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคนเนื่องจากว่าอย่างนี้ วันนี้ทุกคนดูบรรยากาศดิ เนี่ยฝนจะตก ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ หลังจากที่ 3-4 วันที่ผ่านมาเนี่ยแดดร้อนมากเนี่ยได้ยินเสียงฟ้าร้องไหม แดดร้อนมากนะคะ แต่กลายเป็นว่าตอนนี้อยู่ดีอากาศก็เย็นขึ้นมาในทันใด นะคะ ก็ โอเคแหละ แต่ว่าประเด็นสำคัญคือถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย กี้ก็คงไม่สามารถพาไปดูป้อมสวนองุ่นได้อีกในวันนี้ เพราะว่าถ้าไปตรงนั้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพอฝนตกอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีร่มให้เราพักเลยนะคะ มันก็จะลำบาก คืออย่างที่บอกนะคะว่าจากนี้เนี่ยกี้จะไม่แบบว่าทุ่มเทซะจนไม่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองแล้วนะคะทุกคน คือที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหลิงโลดเกินไปอะ บางทีไปนั่งดูย้อนๆดูแล้วโอ้โหนี่กูทำอะไรลงไปวะเนี่ยนึกภาพออกใช่ไหมคือบางทีมันก็ไม่จำเป็นจะต้องขนาดนั้นนะคะ คือ ในอยุธยาเนี่ยนะคะทุกคนมันมีแหล่งโบราณสถานเยอะแยะไปหมด แต่เหตุผลหนึ่งหลักๆเลยที่กี้ยังวนเวียนอยู่ในวังหลวงเนี่ยเพราะว่ากี้รู้สึกว่าเวลาที่มาในพระราชวังหลวงอยุธยาเนี่ยนะคะทุกคน ตอนนี้กี้อยู่ที่พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ นะคะ เป็นพระที่นั่งที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชของเรานะคะ ทุกคนกี้กำลังจะบอกว่ามันสวยมากเลยนะคะ ทุกคน มันสวยงามอร่ามจิต เดี๋ยววางกระเป๋าก่อน วางกระเป๋าก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไหล เดี๋ยวหล่น นี่คือพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ค่ะทุกคน นะมันเหลือจะต่อแล้วนะคะคือพูดง่ายคือถ้าพูดถึงพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะ เอกลักษณ์เลยมันคือนี่แหละไออันนี้แหละที่มันเหลืออยู่อันเดียวโดดๆเนี่ยนะคะจริงๆแล้วพระที่นั่งองค์เนี้ยนะคะกินพื้นที่เยอะมากนะคะทุกคน จากตรงนั้นเลยค่ะทุกคนเห็นป้ายไหมเห็นต้นไม้นะปะเห็นต้นไม้นะปะเห็นต้นไม้คู่นะปะ จากตรงนั้นเลยนะคะยาวขึ้นมานี่เลย ยาวนี่เลยค่ะไปจนสุดต้นไม้ตรงนั้นเลยนู่นตรงนู้นเลย นะคะแล้วกี้อ่ะเมื่อกี้ตอนก่อนที่จะขึ้นมาบนพระที่นั่งเนี่ยนะคะกี้ไปเดินดูรอบๆข้างๆมาทุกคนเชื่อไหมว่าปีนี้2565แล้วนะ โอเคแหละถึงเขาจะมีการบูรณะอะไรของเขาก็เรื่องของเขาเถอะนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นก็คือว่ารากฐานโคตรจะแบบ เยอะอ่ะ คือแน่นอ่ะคือแน่นๆอ่ะคือพูดง่ายคืออิฐไม่รู้เท่าไหร่นะคะในการที่จะรองรับพระที่นั่งองค์นี้ไว้ได้นะคะแอบมีศิลาแลงอยู่ตรงนั้นด้วย ทุกคนเห็นไหมมันจะมีศิลาแลงแซมๆอยู่ เดี๋ยวนะ กระเป๋าอยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าไปไหนนะกระเป๋าไม่มีขาเดินนะพระพาตีมุกนิกกี้จะให้ดูศิลาแลงนี่ วันนี้ไม่ได้ป้อมสวนองุ่นหรอกเชื่อเหอะนี่คือศิลาแลง นี่แอบถ่ายรูป <laughs> เนี่ยบางคนเนี่ยก็จะหมั่นไส้ไงมึงอะไรของมึงเนี่ยเกรงใจคนอื่นบ้างไหม ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะนะคะอย่าถือสากี้เลย <laughs> วันนี้คืออย่างนี้ค่ะทุกคนอันนี้อีกจุดหนึ่งนะคะจะให้ดูศิลาแลง เห็นไหมมันจะซัมแซมอยู่นะคะมันบ่งบอกให้รู้ว่าการที่มีศิลาแลงมาแซมแซมแบบนี้นะคะมันคือมันจะต้องรองรับความหนักที่ค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน เห็นไหมคะ แล้วไอ้รูๆตรงนั้นนะคะทุกคนเขาบอกว่ามันเหมือนเป็นตัวเสียบ คานอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกี้แอบเห็น มันมีคล้ายๆเหมือนเป็นลักษณะเหมือน ตัวที่เป็นคานอะมันหลุดลงไปอยู่ตรงนั้น แต่กี้ไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่านะอยู่ตรงนั้นอะ อะไรอย่างเงี้ยแหละอันนี้คือพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะแล้วก็ตรงตัวฐานของมันน่ะที่มันเป็นดินบุ๋มๆลงไปทุกคนเห็นปะเนี่ยดูดิมันก็แอบมีศิลาแลงอยู่ข้างใต้ด้วยเห็นปะ นั่นน่ะคือศิลาแลงนะอันนั้นคือศิลาแลงนะอิฐศิลาแลงอิฐนะคะเห็นปะรอบนอกเนี่ย คือมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นช่อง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 หมดเลยต้องไปดูรูปแบบสันนิษฐานตรงนั้นนะคะแต่ที่เนี่ยเป็นยอดปราสาท เป็นยอดปราสาทไม่ใช่ยอดปราง ในพระที่นั่งในวังหลวงเนี่ยนะคะทุกคนมียอดปรางอยู่คือพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์ที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นนอกทางด้านนู้นเลยนะคะแล้วก็ ที่ไหนอีกที่หนึ่งวะ วิหารสมเด็จ คือริมนู้นนะคะส่วนสันเพชรมหาปราสาทสุริยาตอมรินทร์แล้วก็บรรยงรัตนาที่อยู่ตรงนู้นสิเป็นเขตพระราชฐานชั้นในตรงนั้นอ่ะมันเป็นยอดปราสาทนะคะแล้วนั้นคือพระพาตีมุกพระพาตีมุกนี่มันก็สร้างทับ ไอตัวส่วนของพระที่นั่งเบญจรัตน์มหาปราสาทนะคะแล้วเขาบอกว่าตรงนั้นจริงๆมันจะมีสระโออยู่นั้นสระโอแล้วก็ไปสระแก้วแล้วพอไปตรงตำหนักสวนกระต่ายตรงใกล้ๆอ่ะก่อนที่จะถึงตำหนักสวนกระต่ายของพระเจ้าอยู่หัวอุทุมพรแล้วมีบ่อน้ำใช่ป่ะอันนั้นน่ะคือสระระฆังประมาณนั้นนะคะส่วนไอ้ป้อมสวนองุ่นของเราเนี่ยภารกิจที่8เนี่ยมันก็คืออยู่ตรงจุดนั้นแหละแล้วซึ่งกี้คาดการณ์ว่าไม่น่าจะพลาดไปจากจุดเมื่อวานนี้ที่พาไปดู แต่วันนี้ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนดูสภาพดินฟ้าอากาศดิ ดูดิ ฝนตกแน่ๆนะคะแล้วถ้าไปย่านนั้นน่ะมันจะไม่มีที่พักฝนเลยนะคะไม่มีที่พักฝนกี้ไม่อยากเปียกไม่อยากไม่สบายด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราเริ่มต้นที่สุริยาตอมรินทร์นะคะเพื่อพูดสัพเพเหระกันไปแล้วกี้จะพาทุกคนไปดูไอ้นี่ดีกว่า จุดที่วันนั้นเราไปดูกันตรงบริเวณป้อมท้ายสนมใช่ป่ะ แล้วมัวไปโอ้โหเอาจริงนะท้ายสนมนี่มาหลายวันเลยนะ เพราะอะไรวะ <laughs> มัวตัดสินใจไม่ได้ไงว่าเฮ้ยมันใช่ป้อมบัวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นว่าความไม่แน่นอนไอ้ความไม่แน่ใจมันมีไงเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้กี้จะพาทุกคนไปดูระหัดวิดน้ำไปค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะทุกคนไม่ต้องตัดนะคะ คิดว่าไม่น่าจะตัดหรอกเพราะว่าเมื่อกี้ลบไฟล์ออกไปหลายไฟล์แล้วนะคะ ไม่น่าจะเกิน20นาทีสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวพาไปดู ระหัดวิดน้ำนะคะว่ามันทำงานยังไงนะคะมันสูบน้ำเข้ามาในวังหลวงยังไงนี่คือพระที่นั่งสุริยานมรินทร์ นะคะที่นี่เรามากันบ่อยแล้วค่ะทุกคนนะคะลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆดูแล้วกัน แต่วันนี้ขอขัด นะคะขอขัดในเรื่องของป้อมสวนองุ่นเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่าไม่ทันหรอก เพราะถ้าไปตรงนั้นนะกี้จะต้องพูดถึงเรื่องประตูอีกเยอะเลยตรงนั้นมีประตูอีกมากมายเลยนะคะทุกคนแล้วเมื่อวานนี้ก็พูดชื่อประตูสับสลับสลับอีกโอ้โหไม่ไหวจะเคลียร์จริงจริงนะเมื่อคืนนั่งดูคลิปแล้วขำมากอะ นึกในใจแบบอะไรของแกวะเนี่ย เอ้ยแล้วบอกว่าโยนไปว่าอะไรนะกินยาแล้วทำให้พูดช้าลงก็รู้อยู่ว่ากินแล้วพูดช้าลงก็ต้องพูดให้มันมีสติกว่านั้นเดี๋ยวไปโทษคนอื่นไม่ได้นะคะทุกคนคะตอนนี้เราเดินมาในเขตพระราชฐานชั้นใน นะคะเพื่อที่จะพาทุกคนไปดูระหัดวิดน้ำ ว่ามันทำงานยังไงนะคะทุกคนเห็นอันนั้นไหม อันนั้นน่ะคือโรงประปาหลวง เดี๋ยวเราจะไปดูกัน ว่าไอ้ระหัดวิดน้ำเนี่ยกับไอ้โรงประปาหลวงเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง แป๊บนึงนะคะทุกคน วัดใหม่เชวีฝนจะเพิ่งตกนะ <laughs> วันนี้ โอ้ยอย่ามาตกอะไรเอาวันนี้เนี่ย ที่วันนี้นะคืออะไรนะคือวันนี้นะสติสัมปชัญญะดีนะคะฝนดันมาตกอีก เนี่ยทุกคนคะทุกคนจำจุดนี้เอาไว้ให้ดีด้วยนะคะ แถวเนี้ยเดี๋ยวเราก็ต้องมากันอีกมันมีเรื่อง น่าเศร้าแต่มันก็มีเรื่องที่เราต้องรู้ เกี่ยวกับประตูตรงเนี้ยนะคะเดี๋ยวค่อยว่ากัน เห็นไหม ระหว่างทางที่เดินไปเนี่ยนะคะทุกคน มันมีเรื่องจุกจิกจุกจิกไปหมดเลยอะเชื่อกี้ยังว่า ลองมาเดินในวังหลวงดูนะคะทุกคน แต่กี้วงเล็บนะ มันต้องชอบด้วยอะนะคะต้องชอบด้วยนะลองมาเดินดูแล้วลองเอาข้อมูลมาเดินดู เสมือนกับว่าเรามาหา อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยเติมความสนุกลงไป แล้วทุกคนจะสนุกอย่างที่กี้สนุกกี้สนุกจริงนะสนุกอยู่คนเดียวอะสนุกมากด้วย ใครอาจจะนึกในใจแบบเอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ยมึงมาเดินทำอะไรนักหนา มันสนุกจริงๆค่ะทุกคนนะคะ มันมันมากเลยล่ะ นี่ค่ะโรงประปาหลวงนะคะจำไว้นะ เดี๋ยวกี้จะพาทุกคนไปตรงระหัดวิดน้ำ นะคะ เพื่อจะให้ดูว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะคะ จริงๆอ่ะวันนั้นเราก็พูดไปแล้วแต่ดีคลิปวันนั้นอ่ะ อัดไปแล้วไม่รู้มีปัญหา อะไรเกิดขึ้นมาอยู่ดีไฟล์มันอัปโหลดไม่ได้นะคะ คือเปิดไฟล์ไม่ได้เลยเสียดายมากเลย ทุกคนสังเกตดูแนวเขตกำแพงวังแถวๆโซนทางด้านเขตพระราชฐานชั้นในตรงนี้นะ หนามากเลยป่ะ หนามากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หนามากเลย และตรงแถวๆโซนเนี้ยนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นมันโล่งๆตรงนี้จำได้ป่ะท้ายวัดใหม่ชัยวิชิตเห็นป่ะเห็นขาวๆว่าวัดใหม่ชัยวิชิตวันนั้นกี้พาออกไปเดินดูแล้ว กองอิฐเยอะไปหมดเลยค่ะทุกคน เมื่อก่อนมันมีสิ่งปลูกสร้างตรงนี้เยอะมากไง มันมีประตู บวรนารีมหาภพชน หรือว่าประตูดินอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีคล้ายๆเหมือนเป็นประตูลวดอะไรสักอย่างหนึ่งอะคล้ายๆเหมือนแถวเนี้ยมันจะมีเป็นผู้หญิงอยู่เยอะไงคะทุกคนกี้ว่าเขาคงจะต้องทำอะไรบางอย่างที่มันจะต้องเป็นการแบบ ไม่ให้คนเข้าถึงตัวฝ่ายในได้ง่ายขนาดนั้นอะนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวนะใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนระหัดวิดน้ำ เดินไปให้ใกล้ที่สุดนะคะ เอาจริงนะแถวเนี้ยนะทุกคนกี้ว่านะให้มาอีกสักครึ่งเดือนกี้ก็มาได้นะคะเนี่ย คืออยากจะแบบมาดูทุกจุดทุกจุดทุกจุดเลยมาให้แบบถึงขนาดว่า ตัวไม่ต้องมาก็สามารถจะหลับตาบอกได้เลยอะว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะกี้อยากจะขนาดนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอะหลายคนที่ติดตามกันอยู่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะคะทุกคนอ่ะทุกคนถึงแล้วค่ะ แต่กี้จะไม่เดินไปตรงนู้นนะเพราะว่าฝนมันจะย้อยเม็ดลงมาละ จำได้ไหมคะวันนั้นที่เรา มามัว และที่กี้ไปอยู่ตรงนั้นอะ จำได้ไหมตรงนั้นอะมันจะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นแท่งขึ้นมาแล้วมีเป็นทางยาวแล้วตรงนี้ก็มีแท่งอีก เขาบอกว่าบริเวณแถวๆเนี้ยมันเป็นแบบลักษณะเหมือนเป็นแท้งน้ำคล้ายๆคล้ายๆเหมือนเป็นที่เก็บน้ำ และไอ้ตรงที่มันเป็นยาวๆอ่ะมันเป็นระหัดวิดน้ำนะคะ ระหัดวิดน้ำมาแล้วคล้ายๆเหมือนมันก็มาพักเอาไว้ตรงเนี้ยนะคะแล้วแถวๆเนี้ยถ้าสังเกตดูให้ดีนะคะทุกคนมันมีลักษณะของการเป็นท่อเยอะมากเลยนะคะเป็นลักษณะเหมือนเป็นการเดินท่ออะไรต่างๆนานาเพราะว่าไอ้ตัวอิฐพวกนี้มันมีร่องรอยของความแบบ มันจะต้องมีน้ำอ่ะจะต้องมีการแบบเป็นทางเดินของน้ำอะไรสักอย่างอ่ะมันจะคล้ายๆเหมือนพระที่นั่งบรรยงไงที่มันจะมีเป็นหินขาวๆที่มันบ่งบอกให้เรารู้ว่า มันเกิดการเก็บน้ำขังน้ำอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเสียดายมากเลยเดินไปไม่ถึงตรงนั้นนะคะ เอาไงดีวะอ่ะไปอีกหน่อยแล้วกัน กี้ไม่อยากให้มันตัดไปในตอนเวลาที่เรากำลังคุยกันไง แป๊บนึงนะคะ วันนี้ไม่ได้ป้อมหรอกเพราะว่าถ้ามาเรื่องป้อมนะ รับรองมีประมาณ หลายนานอยู่อะนะคะทุกคนคะเจ้าหน้าที่มาตัดหญ้าตรงนี้นะโอ้โหดีใจมากเลยตบมือรัวๆค่ะ ฝนอย่าเพิ่งตกนะให้กี้อัดให้เสร็จก่อน นี่ค่ะทุกคน ชัดเจนค่ะ จุดนี้เลยวันนั้นที่กี้พาทุกคนมาจำได้ปะ เนี่ยค่ะ นั่นน่ะไอ้ตรงนั้นมันเป็นแท่งสูงๆใช่ไหม แล้วตรงนั้นมันเป็นทางยาวมาเขาบอกมันเป็นระหัดวิดน้ำใช่ไหมแล้วคล้ายๆเหมือนน้ำอ่ะมันถูกลำเลียงขึ้นมาลำเลียงขึ้นมาถ้าทุกคนจะสังเกตดูใช่ป่ะตรงเนี้ย ทุกคนสังเกตดูนะ เห็นป่ะมันเป็นแนวท่อ เห็นป่ะมันเป็นแนวการวางท่อขึ้นมาเห็นป่ะ ที่บอกได้เลยนะว่าไอ้นวัตกรรมแบบเนี้ยนะ น่าจะสร้างช่วงอยุธยาปลายยุคพระนารายณ์อ่ะอันนี้เดาล้วนๆเลยนะ กี้ว่ามันไม่น่าจะมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอู่ทองหรอกไอ้จุดเนี้ย นะเนี่ยมันเป็นระหัดวิดน้ำทุกคนในภาพตามนะ คือน้ำอ่ะคล้ายๆเหมือนไอ้จุดนั้นน่ะมันน่าจะเป็นตัวเก็บอะไรบางอย่างแล้วมันมีระหัดวิดน้ำถูกป่ะแล้วมันก็วิดน้ำเข้ามาผ่านตรงจุดนี้พอมาผ่านตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปสู่เขตพระบรมมหาราชวัง ใช่ป่ะซึ่งกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ท่อเนี่ย มันอาจจะถูกฝังเข้าไปตรงไหนมั่งก็ได้เพราะว่าทุกคนดูตรงนี้นะ ตรงเนี้ยที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ย มันมีร่องรอยของความเป็นแอ่งเป็นที่เก็บอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนเป็นที่เก็บน้ำอ่ะเนี่ยเห็นปะ เนี่ย มันเพราะมันจะคล้ายๆตรงพระที่นั่งบรรยงอ่ะที่มันมีเป็นอิฐขาวๆอยู่อ่ะเขาเรียกว่ามันเหมือนหินที่มันถูกกัดเซาะอ่ะมันก็เลยเป็นสีอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วแถวๆเนี้ยนะคะทุกคนมันจะต้องมีท่อน้ำลำเลียงเข้าไปใต้เนี้ยแหละแต่กี้ไม่รู้ว่าท่อมันตรงไหนบ้างเพราะมันเหลือแต่กองอิฐไปหมดแล้วอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นกองอิฐสูงๆนะแต่เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีการ เขาเรียกสกัด กี้ใช้คำพูดถูกไหมเนี่ยคล้ายๆเหมือนเอาดินออกเพื่อให้เห็นแนวซากอ่ะเราเลยไม่รู้ว่าไอ้นี่มันคืออะไรแต่ไอ้ตรงเนี้ยมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยจุดเนี้ยที่มันเชื่อมต่อกับตรงเนี้ย คือก็คือ จุดเนี้ยทั้งหลายทั้งปวงรวมกันตรงเนี้ยมันคือระหัดวิดน้ำทั้งหมดแหละเป็นจุดที่มันเป็นจุดของระหัดวิดน้ำแต่อะไรเป็นอะไรอ่ะอันเนี้ย กี้ก็เรียกไม่ถูกอ่ะว่ามันคืออะไรจะรู้แต่ว่าน้ำอ่ะมันถูกลำเลียงเข้าไปในเขตวังหลวงเขตพระราชฐานชั้นในตรงนี้ใช่ป่ะแล้วก็ไปนู่น น่าจะไปเชื่อมโยงกับไอตัว โรงประปาหลวงข้างในตรงนั้น แต่กี้อาจจะไม่เดินไปนะ นั่นแหละทุกคนน่าจะเห็นอยู่มันมีกองอิฐอยู่กองเดียวแหละอันนั้นแหละนะคะ15 นาทีแล้วไงกลัวมันตัด อ่ะ รักพี่เสียดายน้อง ขอให้ไม่ตัดละกันเดี๋ยวกี้พาไปดู ทุกคนจะได้เห็นว่าไอ้โรงประปาหลวงอันนั้นน่ะมันมีท่อจริงมันมีท่อที่แบบมันลำเลียงน้ำลงมาจากโรงประปาหลวงนะคะไป เดี๋ยวเพิ่งตัดนะ รีบเดินรีบเดินรีบเดิน แล้วแถวๆเนี้ยนะคะทุกคนทางด้านฝั่งทางด้านทิศตะวันตกอ่ะมันจะมีสีสำราญใช่ป่ะมีซ่งมีส้วมอะไรของชาววังเขาอ่ะนะกี้ก็เลยมองว่าจุดเนี้ยมันน่าจะเป็นจุดลำเลียงน้ำขนาดใหญ่ทุกคนคะอันเนี้ยแอบมีบันได เห็นป่ะมีบันไดลงเนี่ยนะ เห็นป่ะเพราะฉะนั้นแถวเนี้ยจะต้องมีการลำเลียงอะไรกันค่อนข้างจะยกใหญ่อ่ะ ตักน้ำอะไรก็ว่ากันไปบันไดใหญ่มาก ตรงนี้ก็มีบ่ออะไรอยู่อีกเห็นไหมคะ ไป พาไปดูโรงประปาหลวงค่ะ คือไม่รู้ว่ามันเป็นลักษณะของการ ฝังท่อยาวลงไปใต้นี้เลยหรือเปล่า หรือว่าแค่มีการแบบลำเลียงเข้ามาในรั้ววังใช่ป่ะ แล้วก็ขนไปไว้ในโรงประปานั้นหรือเปล่าโรงเก็บ และไอ้โรงประปาหลวงอันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นโรงประปาที่ เป็นที่เก็บน้ำ เฉพาะที่เขาขนมาหรือว่ารองรับน้ำฝนจากเบื้องบนด้วยทุกคนนึกภาพที่กี้บอกได้ปะนึกภาพออกใช่ไหม สมัยก่อนอ่ะพวกเราก็รอน้ำฝนกินกันเนี่ยยุคพ่อแม่เราอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะไอ้บริเวณโรงประปาหลวงเนี่ยนะคะทุกคน ด้านข้างอ่ะมันจะมีเป็น คล้ายๆเหมือนแนวเขาเรียกว่า อะไรนะ เหมือนให้น้ำมันไหลลงมาได้แล้วเราก็สามารถเอาภาชนะมารองรับน้ำได้ นะคะอย่างที่บอกว่าแถวเนี้ยมันเป็นตำหนักฝ่ายใน นะ <sighs> เก้า จำพี่ไม่ได้เหรอ มาเข้ากล้องเราเรียกหมาเรียกหมา <laughs> น้องเก้า นี่ค่ะทุกคนมันมีลักษณะเหมือนเป็นท่อนะคะแล้วน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ได้ นะคะเมื่อกี้จะไม่เดินลงไปข้างล่างนะ แต่จุดนี้จะเห็นได้ใกล้สุด แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ว่าไงน้องก้าว สวัสดีตอนบ่าย นี่ค่ะทุกคนในนี้มันยังมีแนวอิฐอยู่เลยนะคะเห็นว่า คิดว่าแถวๆนี้น่าจะเป็นโซนด้านหน้าที่เวลาที่มีคนมาเอาน้ำเนี่ยเขาจะมานั่งรอกันแถวนี้นะคะแล้วน้ำมันจะไหลออกมาจากท่อตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ไง เห็นไหมคะ อันนี้ยังไม่เห็นมากเท่าไหร่นะคะทุกคนอันนี้จะเห็นเยอะกว่า นี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม นี่เห็นเปล่า เห็นป่ะคะ มันเป็นท่อน้ำเห็นไหมเป็นท่อเหมือนแบบ คล้ายๆเหมือนกระถางต้นไม้เนื้อเดียวกันกับกระถางต้นไม้อะมันทำฝังลงไปในนี้ถูกไหมแล้วน้ำมันจะไหลตรงนี้มีสองท่อนะคะตรงนี้ มีสองท่อตรงนี้ประมาณนี้นะคะทุกคนเนี่ยแหละค่ะคือจุดที่มันเชื่อมโยงกันกับตัวระหัดวิทน้ำที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศเหนือของวังหลวงของเรา นะคะ นี่เลย โรงประปาหลวงนะคะทุกคนอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในอยู่ทางด้านตะวันตกของ พระพา ตีมุกตรงนี้ เห็นไหมคะประมาณนี้อ่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน แถวนี้ก็มีนะคะเนี่ยด้านนี้ก็มีช่องสำหรับให้เรามาลองน้ำได้อีกนะคะเห็นป่ะมันจะมีช่องเนี่ยเห็นป่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เห็นป่ะ ประมาณนี้แหละกี้ว่ามันน่าจะมีรอบเลยอะแต่ว่าเข้าไปดูมันไม่ค่อยเห็นแล้วอะนะคะเพราะว่า มันค่อนข้างตื้นเขินนะดินมันก็คงจะทับถมไอ้ตัวช่องที่มันควรจะต้องเห็นไปแล้วอะนะคะแต่ถ้าใครอยากจะดูชัดๆไปดูคลิปเก่าเมื่อหลายเดือนก่อนที่กี้พามาดีกว่า อันนั้นน่ะชัดนะคะ อ่ะทุกคน ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะในส่วนของ ระหัดวิทน้ำนะคะแล้วก็ มัน ฟ้าร้อง <laughs> เดี๋ยวก่อนพูดอะไรอยู่วะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยอ๋อไอระหัดวิดน้ำมันลำเลียงน้ำมานะคะ มันมีความเชื่อมโยงกับไอตัวเนี้ยก็คือโรงประปาหลวงที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในของเรานั่นเองนะคะทุกคนเนี่ยค่ะอันเนี้ยถังอันเนี้ยเขาเรียกว่าโรงประปาหลวง จริงๆแล้วสมัยก่อนน่ะมันน่าจะสวยงามกว่านี้เพราะกี้ดูจากอะไรรู้ว่า อิฐที่มันอยู่รอบข้างเนี่ย มันน่าจะ มีอะไรมากกว่านี้แต่ปัจจุบันไอ้แท่งเนี้ยเหลือใหญ่สุดละ นะคะอ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ภารกิจตามหาป้อมสุดท้ายคือป้อมสวนองุ่น ยังไปไม่ถึงป้อมนะป้อมอยู่โน่นโน่น นะคะมาทำเรื่องระหัดวิดน้ำก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยว ค่อยมาอีกทีวันหลัง พรุ่งนี้แหละบริอะไรก็ว่าไปเนี่ยพรุ่งนี้บรินี้แหละมาทุกวันแหละนะคะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปในส่วนของเรื่องของระหัดวิดน้ำแล้วกันเคลียร์นะคะทุกคนเพราะวันนั้นติดไว้นะคะว่าจะพาเดินก็ไม่ได้เดินสักทีนะคะลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนฝนจะตกแล้วนะคะฟ้าร้องตลอดเวลาเลยดูแลตัวเองกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ